สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel ข้อมูลลับหนังใหม่ แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมูนะครับ
และพัดโบกครับผม
ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Jurassic Park
Jurassic World
เอ่อ Jurassic World Rebirth อ่า
อ่า เอาเอาให้
มันเป็นแฟรนไชส์
ต้องเอาชื่อผิดให้ได้สักตอนใช่ไหม
<laughs> จริงๆมันก็คือชื่อเดียวกันแหละ แต่เขาแค่ไม่ให้เราสับสน
อ่า อ่า
ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์เรื่องของโลกของ
เอาเลยเหรอ
Jurassic Park หรือ Jurassic World กันดีกว่าเพราะเดี๋ยวเกริ่นอย่างนี้ก่อน
อ่า ได้
คือก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นภาคเนี้ยมันมีมาแล้วหก
อืม ภาคนี้คือภาคนี้คือภาคที่เจ็ด
ภาค ภาคที่เจ็ด แล้วก็แต่ว่ายังใช้ชื่อว่า Jurassic World แต่ต่อท้ายไว้หน่อยว่า Rebirth
Jurassic อ่า ถ้าไปสังเกตนะสามภาคแรกเนี่ยจะใช้คำว่า
อืม
Park จะเป็น Jurassic Park
อืม Park อืม
อ่าแล้วสามภาคถัดมาเนี่ยจะใช้คำว่า Jurassic World
อืม แล้วทำไมภาคนี้ไม่ใช้ Jurassic Universe
<laughs> ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอเขากลับใช้
เอออะไรเงี้ย
World เหมือนกันนะแล้วก็อ่ามีชื่อตอนว่า
ใช่
Rebirth
อ่า
ซึ่งก็
ก็
Reboot
Reboot ใช่ ก็เอามา
ถ้า
reboot ใหม่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เกี่ยวเนื่องจากภาคก่อนๆขนาดนั้น
มันเกี่ยวเนื่องแหละเพราะมันเป็นเกาะนั้นไง
อ่า มันไม่ มันเกี่ยวเนื่องแต่ตัวละครมันเป็นตัวละครใหม่ไง
แต่ตัวละครเปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยนโละใหม่ใช้เซตใหม่อะไรประมาณนี้ดีกว่า
อ่า
เรียกว่าเปลี่ยนตัวละครใหม่
อืม
อ่ะ
อย่าง
เพราะว่าเอาจริงๆทุกภาคอะไปดูไส้ในแล้วอะ
อืม
เรื่องแทบไม่เปลี่ยน <laughs> ถูกว่าถูกว่าไปดูไส้ในแล้วอะ
ไส้ คือ ก็คือถ้าจะเป็นโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมี
โครงสร้างเดิมอะ
อ่ะเกาะเนี่ยมีไดโนเสาร์
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็จะพาคนเข้าไปอันนี้คือโครงสร้างของ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยประเด็นนี้กัน
ของเรื่อง Jurassic ใช่ไหม อ่าได้ได้
ก่อนอื่นเรามาไล่ไทม์ไลน์เหตุการณ์สำคัญกันดีกว่าว่า
ต้องไล่ไทม์ไลน์ด้วย
โอเคสำหรับ
อ่ะ
Jurassic Park นะครับ
ภาคแรกนะครับ
ครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยโดย
อืม
Steven Spielberg ผู้กำกับ
อืม
สุดดังในยุคนั้น ออกฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ใช้ชื่อว่า Jurassic Park เหมือนตัวชื่อหนังสือ
สมัยนั้นเนี่ยอ่าการที่เราจะเห็นไดโนเสาร์ได้นั้นน่ะก็คือเราจะต้องดูสารคดีเท่านั้น
อืม
แบบตามสารคดี Discovery Channel แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะสมัยก่อนเป็นดินน้ำมันปั้นอ่ะมามา
อืม อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ใช้คอมพิวเตอร์
อืม
ซี จี แบบมาสร้างมาช่วยสร้างแล้ววาดรูปไดโนเสาร์ขึ้นมาเป็นเรื่องแรกๆเลยที่ก่อนหน้านี้
อืม อืม
Terminator ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ อืม
เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องถัดมาที่แบบเฮ้ยเนี่ยแบบมันสมจริงมาก
เฮ้ยแต่แต่ในภาคแรกเขาก็ยังพึ่งไอ้ตัวเป็นหุ่น
อืม
mechanic เยอะอยู่นะ
ใช่ แต่ไอ้เรื่อง Jurassic Park เนี่ยจะเป็นหนังเรื่องแรกที่พี่ดูนะในโรง
อ่าอ่า
แล้วก็อ่าตอนนั้นน่ะจะดูเบื้องหลังหนังใช่ไหม
ครับ
แล้ว อ่าคนทำ ซี จี อ่ะข้างล่างอ่ะเขาเขียนว่า
อืม
Computer Engineer
อื
อ่าก็เลยทำให้
ม
<laughs> ไปเรียนวิศวะคอม
อ๋อนี่คือต้นฐานแบบดูเรื่องนี้แล้วอยากเรียน
ใช่ ใช่ นี่คือโดนหลอกเลยแต่สมัยก่อนน่ะก็คือใช้
อ่า
Computer Engineer ในการวาดกราฟิก ทรีดีจริงๆสมัยสมัยก่อนมากๆในหนึ่งเก้าเก้าสามอ่ะเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอถามนอกเรื่อง
อ่า
คือถ้ารู้นี่คือจะไปเรียนเป็น ซี จี ไอ ป่ะ
ไม่สมัยก่อนมันไม่ได้มีโปรแกรมมายาอะไรที่ต้องปั้นอย่างนี้สมัยก่อนเราต้องเขียนสมการวาดวงกลมวาดสี่เหลี่ยมแล้วลงสีนะมันมันมันยากสมัยนี้มีโปรแกรมสำเร็จรูปไง
อ่าอ่า อ่า อืม อืม อืม
อืมอ่ะกลับมาที่ Jurassic Park
ครับผม
ก็คือภาคแรกเนี่ยเขาก็จะมีประมาณเนื้อเรื่องว่ามีคนเนี่ยไปขุดเจอยุงที่ไปกัด ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ดูดเลือดดูดเลือด
ดูดอ่าดูดเลือดอ่าไม่ใช่ยุงไม่ได้กัดนะยุงดูดเลือด แล้วก็เขาเอา ดี เอ็น เอ เนี่ยมาทำโคลนนิ่งซึ่งยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เพิ่งทำโคลนนิ่งแกะสำเร็จอยู่แถวๆนั้นพอดี
อืม
ก็เลยกลายเป็นไอเดียขึ้นมาในการอ่ะแล้วเขาโคลนนิ่งไดโนเสาร์เสร็จแล้วทำไงต่อ ก็เอามาทำเป็นสวนสัตว์
อืม
แล้วก็พาคนเข้าไปดูเป็น theme park
เลยธีมพาร์คอ่า เฮ้ยแต่แต่ไอเดียคือมันว้าวมากเลยนะคือคอนเซปต์พล็อตอะที่คือคิดที่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือแบบ
แต่ อืม ใช่ มันดูเหมือนทำได้
อ่าเหมือนแบบ Universal Disney ใช่ไหมเราก็จะคุ้นชินกับอ่า
อ่า
theme park ใช่ป่ะที่เที่ยวแล้วถ้ามันมี theme park ในลักษณะที่เป็นแบบไดโนเสาร์ชีวิตจริงๆไปดูคือมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ
อืม
อืม
ใช่ซึ่งคอนเซปต์ของไดโนเสาร์เนี่ย จะเป็น theme park เนี่ย แล้วอยู่ในเกาะเนี่ย
อืม
ก็จะเอามาใช้ทั้งหมดเลยหกภาค
อืม
โดยภาคแรกจะเป็นการเหมือนอารมณ์เหมือนเราไปสำรวจเกาะ
อ่า
ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วเราแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนสรุปคร่าวๆก็คือเหมือนกับว่าการท้าทายพระเจ้าของมนุษย์กลุ่มนี้เนี่ย
อ่า อืม
สุดท้ายเราก็ควบคุมธรรมชาติไม่ได้
อืม
ก็มีคนสักคนหนึ่งทำให้เกิดความวิบัติขึ้นมาแล้วก็เจ๊งกันทั้งหมู่
อ่า อ่ามันก็ต้อง อ่าความโลภนำไปสู่ความวิบัติอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ แล้วก็มาถึงภาคสอง
อ่ะ อ่าก็คือปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ชื่อว่าใช้ชื่อว่า
ครับ
The Lost World แล้วก็ต่อท้ายพ่วงด้วยว่า
อืม
Jurassic Park
ภาคเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับมันจะต่อเป็นจะเป็นจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันนะก็เหมือนกับว่าเขาพยายามกลับไปที่เกาะ
อืม
เพื่อเอาไดโนเสาร์ข้างออกออกมาเพื่อทำธุรกิจอะไรบางอย่าง
ไดโนเสาร์ อ่า
อ่าซึ่งก็กลับไปที่เกาะนั้นอีกแล้ว
feel เหมือนแบบ คิงคองวะ
อืม
เออ เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็ อ่าคล้ายๆก็อย่างที่หมวกบอกอ่ะในเทปไอ้ยี่สิบแปด year
เออ
ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเดินทางไปหาความชิบหายนั่นเอง
อืม
ก็จะเดินเข้าเข้าไปหาเกาะเนาะแล้วก็เพื่อจับไอ้ไดโนเสาร์ในนั้นน่ะก็จะมีไทแรนโนซอรัสมีแรปเตอร์มีอะไรก็ตัวเดิมๆกลับมา
อืม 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 อืมอืม
อืมซึ่งประเด็นของภาคนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าพยายามกลับไปเอาผลประโยชน์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ วิบัติกัน
อืมก็คือการสร้างปี เก้าสิบสาม ต่อมาภาคสองปี เก้าสิบเจ็ด เนี่ยใช้เวลาห่าง
เก้าเจ็ดสี่ปี
สี่ ปี แต่ต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
มากๆ มันเป็นเหมือนหนังมิติใหม่ที่แบบเฮ้ยคนไม่เคยเจอพล็อตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบเออมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในยุคนั้น
มันเป็นเรื่องไดโนเสาร์ด้วยแหละพายุที่ว่ามันไม่เคยมีภาพที่แบบ
ใช่
มันดูสมจริงขนาดนี้มาก่อนน่ะเออถึงขนาดตอนนั้นน่ะหลังจากนั้นน่ะ
ไดโนเสาร์ อ่าอ่า อืม อ่า
มันจะเป็นมีหนัง ทรี ดี ออกมาก็จะเป็น
ครับ
ทรี ดี ไดโนเสาร์ที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
แล้วก็ถัดมาในปี สองพันหนึ่ง ก็ไปอีกประมาณ สี่ ปีเหมือนกัน
อืม
ก็กลับมาเป็นไตรภาค โดยรอบเนี้ยคิดไม่ออกแล้ว เลยใช้ชื่อตรงๆไปเหมือนเดิมว่า Jurassic Park
สาม
สาม แค่นั้น
อืม ไม่ ไม่ Lost World ละ
อืม อาจจะใช้เป็นกรงเล็บไง
อ่าอ๋อขีด
สาม สามขีด อะไรอย่างงี้
อืม
ก็มีกิมมิคนิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ ต่อท้ายด้วยชื่ออะไร แต่ก็สื่อสารตรงๆไปดีกว่าว่า Jurassic Park ภาคสาม เป็นการจบไตรภาคของ Jurassic Park
อืม
อืม
ซึ่งภาคเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าดำเนินเรื่องใหม่แล้ว ก็คือจะมีเหมือนกับเกาะนั้นก็ยังเป็นเกาะอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็ทำให้มีคนน่ะ ทั่วไปที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็หลงเข้าไปในเกาะนั้น
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าก็ไปตามหากัน ไปตามหาคนกลับมา
อืม
แล้วก็ระหว่างตามหา พอรู้ว่าเป็นเกาะไดโนเสาร์แล้วอ่ะ ก็จะมีการพยายามขโมยไข่ออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
อ่าแต่ภาคสามเหมือนแบบไปตามหาคนใช่ไหม
ใช่ไปตามหาคน
เออแต่จริงๆเกาะมันไม่ได้มีเกาะเดียวนะมันมีมันมีหลายเกาะ
ฮะ เหรอ
ใช่ อ่ามันมีหลายเกาะมันมีเกาะภาคแรกอ่ะมันเป็นเหมือนเกาะสวนสนุกใช่ป่ะภาคที่สองเป็นอาจจะเป็นเหมือนเกาะอ่า
อ่า นี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกาะอนุบาลอ่ะที่แบบเพาะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมีมันมีแบบความแตกต่างอยู่มันมีหลายเกาะมันไม่ใช่เกาะเดียวเออภาคสองมันก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่พยายามจะเข้าไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็ภาคสามก็กลับไป
อ๋อเพาะเลี้ยงอืม อืม แต่
เกาะเกาะในภาคสอง
ภาคสอง อ่ะ
เออ
ความแตกต่างของภาคสอง ภาคสาม กับภาคแรกก็คือภาคแรกอ่ะจะเป็นตัวไดโนเสาร์อ่ะจะอยู่ในในกรงเลี้ยงนะ มีอะไร
อืม
แต่ว่าภาคสอง ภาคสามอ่ะจะเป็นเหมือนกับอยู่ตามธรรมชาติละ
อ่า
อืม ภาคสามอ่ะถ้าดูจริงๆแล้วอ่ะเหมือนจะเน้นเรื่องการแบบสิ่งมีชีวิตตัวเองก็มีหัวใจอ่ะในการที่เราปกป้องเผ่าพันธุ์เอาไว้อ่ะเหมือนกับมนุษย์อ่ะ
อืม
ก็คนหายก็ไปตามหาใช่ไหมไปขโมยไข่แล้วก็ไอตัวแรปเตอร์อ่ะก็มา
อืม
มาเหมือนมาทวงไข่คืนอ่ะพอมาทวงแล้วอ่ะพอคนคืนไข่ก็ไม่ฆ่าคนอะไรเงี้ย เออมันก็จะมีความรู้สึกอะไรแบบนั้นอยู่ว่าแบบเอ้ยทุกคนก็รักชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
จบไตรภาค
แล้วก็หลังจากจบไตรภาคมันต้องบอกว่าคือกระแสมันตกลงเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
ตามสูตรก็คือแล้วก็เหมือนแบบมุกเดิมๆ เรื่องราวไม่ได้มีอะไรเพราะมันมันก็คิดพล็อตต่อไม่ออกไหม ใช่ไหมนอกจากแบบขโมยไข่ไดโนเสาร์ไม่งั้นแบบคุณจะทำอะไรอ่ะ
อืม เออ
ขยายพันธุ์มันก็มีอะไรได้แค่ประมาณไม่กี่อย่างอะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เว้นช่วงไปเกือบสิบห้าปี ถึงจะกลับมาพอสิบห้าปีแล้ว จากที่เราเด็กๆเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเป็นวัยรุ่นเรียนจบหรือว่า อ่าคนที่ดูพ่อแม่ในยุคนั้นอ่าเขาก็เหมือนแบบผ่านไปใช้เวลา
อืม
สิบห้า ปีก็มาเป็น Jurassic World
อืม
อ่าทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเองใช่ไหมที่เรียกว่าพัฒนาไปแบบอย่างสุดๆ
อืม ใช่
สามารถทำให้ภาพเสมือนสมจริงเหมือนแบบเปิดโลกอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เหมือนทำให้คนนึกถึงย้อนความหลังในวัยเด็ก หรือว่าที่เคยดู Jurassic Park มาได้กลับมาดูอีกทีหนึ่งก็คือ Jurassic World เนี่ยแหละ
อืม ซึ่ง Jurassic World เนี่ยก็จะเป็นเหมือนมีนายทุนนะ กลับไปที่เกาะเกาะเดิมเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนกับจัดระเบียบเกาะใหม่
เกาะใหม่อ่ะ
อ่า
renovate renovate
รีโนเวททำให้เป็น เป็นสวนสนุกจริงๆแล้วพาคนมาเล่นจริงๆได้
อ่า อ่า
ก็คือใน ในส่วน setup ของ ของภาคนี้ก็คือจะแบบมันเปิดสวนสนุกแล้วอะ
อ่า
สำหรับภาค Jurassic World ภาคแรกเนี่ย เราก็จะมี Chris Pratt นะ
ครับ
ที่ ที่ทุกคนจะจำได้เป็นมีม
เป็นมีมอะไร
เป็นมีมที่แบบว่ายืนกางแขนแล้วห้าม
กางแขนนะ
ห้ามตัวแรปเตอร์อะสองทางใช่ป่ะ
อ่า
แล้วทุกคนก็เอามาตัดต่อกันเป็นแบบ
อ่า อ๋อ
ห้าม ห้ามทุกสิ่งอย่างในโลกได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็จะเป็นมีม
อืม
แล้วก็
แต่อีกหนึ่งฉากภาพจำคือมันโชว์มาตั้งแต่ตอนตัวอย่างหนังแล้วมั้งหรือว่าเข้าไปดูที่มันตื่นตาคือถ้าตื่นตาตื่นใจอ่ะคือให้นึกถึงแบบ
อืม
Safari World หรืออะไรถ้าเราไปพวกแบบ
อืมอืม
theme park สวนสนุกหรือว่าแบบสวนสวนสัตว์เขาจะมีโชว์โลมามีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม อ่านี่โชว์แรปเตอร์
เอออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็คือที่ว่า
อ๋อ
เป็นโพเดียมอ่ะครึ่งวงกลมที่คนไปนั่งไปนั่งดูอ่ะแล้วก็นั่งนั่งดูแล้วก็เป็นโชว์เหมือนสัตว์น้ำอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เออเหมือนพวก Sea World อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบมีเหยื่อปลาแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนไดโนเสาร์ปลาฉลามวาฬตัวใหญ่กระโดดขึ้นมางับอ่ะเอออันนั้นอ่ะเป็นแบบ
นี่มัน คล้ายๆปลาวาฬอืม ใช่
เออมันทำเป็น
ตัวใหญ่มาก ฟรีวิลลี่
signature ของภาคนี้มาจากฟิลวิลลี่
เฟรมเฟรมทับกันเลย <laughs> กระโดดงับ กระโดด กระโดดขึ้นข้างบนเนาะ
เออ
เออ ก็แน่นอน พล็อตก็จะคล้ายๆเดิม ก็จะมีคน คนหนึ่งทำให้ปาร์ควิบัติ <laughs> แล้วก็พังกันหมด
สุดท้ายก็พังหมดเหมือนเดิม
สุดท้ายก็พังหมดเหมือนเดิม
อืม
อืม
อ้าวแล้ว
ก็แต่ว่ารายได้ดีมาก
ครับ
อืม
กลับมาปีสองพันสิบแปด
อีกสามปีถัดมา
อีกสามปีถัดมาภาคต่อมาภาคต่อก็ใช้ชื่อว่า Jurassic World Fallen Kingdom
อันเนี้ย อ๋อ เมื่อกี้ลืมพูดว่าใน ใน Jurassic World ภาค ภาค ภาคก่อนหน้านี้นะ ภาคปี สองพันสิบห้า เนี่ย เขาจะมีการตัดต่อพันธุกรรมด้วย
อืม
อ่า ก็มันจะเหมือนตัดต่อดัดแปลงพันธุกรรมให้แบบ แรปเตอร์ฉลาดกว่าปกติอะไรเงี้ย
อืม
ตัดให้มีตัว T-Rex ที่ ที่โหดกว่า T-Rex อะไรประมาณนั้น
อืม อืม
อ่า ไอ้ แล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันก็เหมือนหลุดออกมา แล้วก็มันไม่สามารถใช้ความรู้เดิมในการจัดการได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าภาคเนี้ยก็จะเป็นการมีอยู่ของไดโนเสาร์ที่กลายพันธุ์พวกนั้นน่ะอยู่ในเกาะ
อืม อืม
แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ที่จะทำให้จีดในนั้นอ่ะอยู่ไม่ได้
อ่ะก็เหมือนเอาใช้คล้าย feel เหมือนแบบในเรื่องจริงของโลกเราก็คืออุกกาบาตลงใช่ไหมเราก็ตายอันนี้เราก็เอาภูเขาไฟมา
อ่ามีอุกกาบาตตก อืม ใช่
แล้วก็เหมือนเป็นการตั้งคำถาม
อืม
ว่าจะเข้าไปช่วยไหมหรือว่า
ใช่ก็จะมีธีมของ
จะปล่อยเอาไว้
อ่า มีคนเข้าไปช่วยแหละ ก็มีเข้า เข้าไปช่วยแน่นอน ไม่งั้นมันไม่เกิดเรื่องหรอก <laughs> เพื่อไปแบบเอา ดี เอ็น เอ หรือไปเอาไข่ไปเอาอะไรกลับมาเพื่อให้เหมือนเป็นอารมณ์แบบเรือโนอาห์ ให้มีสัตว์แต่ละพันธุ์เป็นคู่ๆอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ยังก็ยังรักษาได้อยู่อะไรประมาณนั้น
อืม
นี่ก็ประเด็นเป็นประเด็นของภาคนี้
อ่ะแล้วก็พอมาอีกสี่ปีถัดมาในปีสองพันยี่สิบสอง
อือหือ พอจุดกระแสติดแล้วเอาใหญ่เลย
ก็กลายมาเป็นภาค Jurassic World Dominion ก็คือเล่าเรื่องสี่ปีหลังจากไดโนเสาร์หลุดสู่โลกกว้าง
อืม พอไอ้ที่เขาไปช่วยจากภาคที่แล้วใช่ป่ะ
อืม
มันก็จะมีเหมือนบางกลุ่มอะไดโนเสาร์บางกลุ่มอะ
อืม
ที่หนีออกจากเกาะเองได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นฟรีวิลลี่กระโดดน้ำอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็สามารถหลุดออกมาจากที่นั้นใช่ไหม แล้วก็
นึกนึกถึงปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ก็ไม่รู้นะปลาแถวนั้นอยู่กันยังไงวะ
เออ
เออ ก็เลยเหมือนกับภาคนี้ก็จะเป็นกันว่าพอไดโนเสาร์พวกนี้มันหลุดออกมาแล้วอะแล้วเราทำยังไง
อืม
แล้วโลกทำยังไง อืม
อ่ามันก็ตั้งตั้งคำถามเหมือนจุดประเด็นให้ชวนคิดอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกว่าในภาคสุดท้ายอ่ะก็เหมือนไตรภาคไตรภาคแรก
อืม อืม
กระแส drop ลงเรื่อยๆ
ใช่
เออแล้วคนก็ไม่ได้คือคือต้องบอกว่าตอนเราจะดูเราสนใจทุกภาค Jurassic World ภาคแรกได้ดูแต่พอมา สอง สามนี่แบบจะเข้าไปดูจะเข้าไปดูในโรงนะอันนี้หมายถึงในโรงนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดูในโรงเออก็ไม่รู้ว่าแบบมีความสนใจแต่จังหวะหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ได้เอื้อทำให้แบบจุดสามารถเราเข้าไปดูในโรงได้อะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มตัวละครหลักในแต่ละภาคหรือเปล่า
อืม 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 อ่าคำว่าเหมือนเหมือนกันนี่ยังไง
ที่ว่ามันเหมือนเหมือนกัน ก็
หมายความว่ายังไง
ก็ถ้าสังเกตนะ
อ่าฮะ
ถ้าเราแบบมาวิเคราะห์หรือว่ามาแยกแยกตัวเรื่องราวแล้วอะเราจะเห็นได้ว่าในหนังของเรื่องอ่า Universe ของ Jurassic Park หรือ
อืม
Jurassic World เองก็ตามเนี่ยกลุ่มพระเอกนางเอกจะต้องเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ
อ่าแน่นอน
นะ ก็จะเป็นตัวเอกเชิงวิชาการ
ใช่
อันนี้คือตัวหลักอ่าที่ต้องมีถูกไหมอ่าสองกลุ่มที่สองก็คือตัวแทนบริษัทและผู้บริหาร
อ่า อ่า
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มทุนผู้บงการก็แน่นอนครับคุณได้รับบทตัวร้าย
นายทุน อ่า อ่า อ่า
ถูกป่ะแล้วก็มีผู้บงการก็ต้องมี ทหารหรือลูกสมุนอ่าหรือปัจจุบันเราอาจจะเรียกกี้อะไรเงี้ย
อ่า กิกี้กิกี้
<laughs> กิกี้อะไรเงี้ยนะเออก็
ไม่หรอก
จะเป็นทหารหน่วยคุ้มกันอ่าที่คือพอพอเข้าไปมันก็หนีไม่พ้นสามกลุ่มนี้ไหม
อ่า ใช่ อืม
กลุ่มทุนให้เงินเข้าไป
อ่า
เพราะนักวิชาการต้องพึ่งทุน แล้วจะเข้าไปเองก็ไม่ได้มันก็ต้องมี
ใช่
military หรือมีกองกำลัง
ใช่ก็
ที่แบบบอดี้การ์ดที่เข้าไปเพราะมันอันตรายไงล่ะมันเสี่ยง อ่าแต่ทั้งเนี้ยเบื้องหลังมันก็ชอบแบบมีความมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีนัยยะมี agenda บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้แบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย ซึ่งกลุ่มทหารอาจจะได้แบบรับมอบหมายอีก mission หนึ่งให้ไปทำ
อืม
อ่า มันก็จะเป็น feel feel ประมาณเนี้ย หรือว่าถ้าอื่นๆมันก็อาจจะมีตัวละครขอ็ง
อืม อ๋อก็ก็ก คือหมวกจะบอกว่าทั้งหกภาคที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มทุนกลุ่มความรู้และกลุ่มกล้ามเนื้อ <chuckles> พลังงาน
ถูกต้องถูกต้องอ่า
แล้วก็จะเป็นสาม character เนี้ยอยู่ยันไปเข้าเกาะเนี้ย
เออ เออ
ทุกภาค
เออมัน feel เหมือนแบบ intelligence
อ่า
investment
อ่า
แล้วก็ แบบสายแบบ soldier เออ strength strength สาย
สเต็ง <chuckles> เออเออเออ
strength อะไรเงี้ยเออมัน
อ่ามีแค่นั้นใช่ไหมก็เลยดูรู้สึกก็เลยดูรู้สึกไม่มีอะไรตื่นเต้นใช่ไหมอืม
ใช่ไหม ไม่รู้ หรือว่ามัน เออใช่ใช่พอคือแม้ว่าแบบเราไม่ได้แบบมานั่งวิเคราะห์คือพอเราดูไปเรื่อยๆมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเอ๊ะทำไมมันคล้ายๆเดิมนะหรือว่าแบบเอ๊ะแบบเออทำไมมันไม่ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าตัวละครอื่นๆมันก็จะเป็นแบบ
อืม
ตัวละคร สมทบตัวละครครอบครัวอ่ามันก็ต้องมีการเข้าไปช่วยเหลือกอบกู้อะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอะไรเงี้ย เออช่วยลูกช่วยหลานอะไรเงี้ย อืมก็มันก็เป็น
อืม
feel แค่เนี้ยแต่ว่าถ้ามาให้คิดเราก็คิดไม่ออกไงต้องมาดูอ่านี้เราไม่ต้องไป
แล้ว
spoil ภาคที่กำลังจะเข้านะ
แล้วแล้วอะไรที่ทำให้ภาคนี้น่าดูครับ
Scarlett Johansson
<laughs> โอ้นี่ปูมาตั้งนานนี่จบด้วยชื่อนี้เลยใช่ไหม
เราคิดว่าแม่งไม่ได้มีอะไรต่างปะนั่งเรือแม่งดูอันนี้ไม่ต้องไปเนื้อเรื่องนะฮะ
นี่คุณมุ่งมากนะครับ
อันนี้เราดูจาก
นะฮะ
ตัวอย่างหนัง
อ่า
คุณก็เห็นอยู่แล้วอะ
อ่า
เรือล่องลอยเขาไปในเกาะ
อ่าเข้าไปเกาะไดโนเสาร์นั่นแหละอ่า
เออจะเกาะอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ก็นั่นแหละความน่าสนใจของอันนี้หนึ่งนักแสดง
อ่า สกาเลต อ่า
อ่า สกาเลตที่เป็นเจ้าแม่
แบ็ควิโดว์
ซุปไม่ใช่ supernatural เขาเขาเล่นมาทุกอย่างที่เป็น supernatural
อ๋ออะไรอะลูซี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่านึกออกว่า ลูซี่
อ่า
อ่าแล้วก็ เล่นเรื่อง Her นะเป็นเอไอ
อ่าเรื่องเธออ่ะ
คือแล้วก็ไปเป็นเรื่องอะไรว่าที่เล่นเป็นหุ่นยนต์อะ
โอ้จำชื่อไม่ได้เออแต่นึกออกอ่าอ่า
Ghost in the Shell
เออ
เออใช่ Ghost in the Shell เนี่ยเนี่ยเนี่ยนางเป็นทุกอย่างแล้ว
อ๋อ อ่า
อ่ารอบนี้แต่รอบนี้เอามาเป็นคนหน่อยเอามาเป็นคน
อืม
ดูเป็นค่อนข้างเข้มแข็งอยู่อะไรประมาณนี้ก็
อืม ก็เป็น Black Widow นั่นแหละ
ก็เราว่าก็ดึงดูดได้ประมาณนึงอ่ะอ่ะใช่ไหมไม่ใช่เป็นดารานำชายที่มาเป็นตัวจุดอันนี้เราว่าภาคนี้เป็นตัวของ
อ่า
Scarlett Johansson แล้วก็อีกความหนึ่งน่าสนใจก็คือนักแสดงผู้ชายก็คือ
อืม อืม
Mahershala Ali อ่าอันนี้เราก็ชื่นชอบเขาอยู่เหมือนกันก็เขาเล่นเรื่อง
อืม
The Green Book
อืม
อ่าแล้วก็มีเล่นเรื่องถ้าเป็นซีรีส์เขาเล่น True Detective ก็เล่นนะแต่ก็ไม่
อืม True Detective หลายซีซั่นมาก
ได้แบบ น่ามีความน่าสนใจอยู่ฮะก็ได้คนนี้เข้ามาแล้วเราก็
แล้วผู้กำกับอ่ะผู้กำกับไม่น่าสนใจเลยเหรอ
ใครเอ่ย
ผู้กำกับคือ Gareth Edwards
เขากำกับเรื่อง
เขากำกับเรื่อง Rogue One
อืม
Rogue One เนี่ยถ้าให้นับว่าเป็น Star Wars น่าจะเป็น Star Wars ที่ดีที่สุดในในบรรดาที่ช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่
จักรวาล Star Wars ใช่ไหม
อ่าอย่างจักรวาลหลังจาก
อ่า
episode หกอ่ะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็คือเนี่ยพี่ว่า Rogue One น่ะ
ก็คือ Star Wars เขาเรียกว่า Star Wars สายตรงก็คือเจ็ดแปดเก้า
อืม อืม
ก็คือเออพอดูได้วะแต่ก็ไม่ได้แบบ
โอ้โห มันพอรู้ได้จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราคุย Jurassic Park
<laughs> เอ อไม่ก็มันเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกันไง
เออแต่ก็ไม่แต่เราว่ากระแสหลักก็คือก็พอดูได้ไงแต่ว่าโอเคยอมรับคิดคิดตรงเหมือนกันว่า
อืม อืม
Rogue One ทำถึงคือเก็บเก็บรายละเอียดของความเป็น
ใช่
Star Wars ได้อะไรเงี้ย
ใช่โดยที่ไม่มีเจไดด้วย
อ่าใช่ฮะ
อันเนี้ยเจ๋งแล้วก็คนเขียนบทคือเดวิดโคปไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเป็นคนเขียนบท
อืม
Jurassic Park ภาคแรก
Jurassic Park อืมแล้วก็ได้ตัวของ Steven Spielberg มา produce
อืม
ในเรื่องนี้เช่นกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามีบทบาทหรือมีส่วนสำคัญสามารถ
ก็ดูครบองค์ประกอบ
direct ได้แค่ไหนแต่ก็เชื่อว่าถ้าเป็นผู้กำกับ Rogue One เข้ามาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่าคือเขาทำ Godzilla ด้วยอะไรเงี้ยพวก
อืม
หนังสัตว์ประหลาดก็ทำมาแล้ว Jurassic มันก็เลยไม่ได้ต่างอะไรมากไงเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำถึงอยู่อะไรเงี้ยแต่ที่เราสนใจอย่างที่
อืม
mention หรือเอ่ยไปตะเกียก็คือได้มือเขียนบทจากภาคแรกอันนี้เราว่าน่าสนใจเพราะว่าจะน่าจะช่วยเกาให้บทมันมีความน่าติดตามหรืออะไรสักอย่างเยอะ
อืม อืม คือ คือพอภาคอย่างอย่างดูเรื่อยๆอ่ะภาคแรกอ่ะที่ดูอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าโอเคครึ่งแรกอ่ะมันพาให้เราไปตื่นตาตื่นใจกับเฮ้ยนี่มันสิ่งใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันทำได้อย่างนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะพาเราเข้าสู่โลกของการสยองขวัญแบบ
อืม ครับ
thriller ในการหนีหนีตายใช่ป่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ภาคหลังๆอ่ะมันไม่ค่อยได้ความรู้สึกนั้นน่ะ
ก็ก็มันเป็นสิ่งที่เหมือนเดิมไงคือหนีตายหนีไดโนเสาร์เราดูมาหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาหนีอีกมันก็แบบนะมันก็แบบไดโนเสาร์แอบแอบอยู่ในห้องสักมุมนึงแล้วไดโนเสาร์ก็ค่อยๆเข้ามาหาอะไรเงี้ย
อืม มันดีไซน์บทยากอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็เคยดูไปแล้วอ่ะเออแล้วถ้าสมมุติคนชอบนะสมมุติดูภาคแรกชอบ
อืม อืม
พี่ไม่ได้ดูรอบเดียวปะ
อ่า
อ่าพี่อาจจะดูรอบสองรอบสามหรือว่าแบบดูอีกอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปดูในโรงมันก็แค่เปลี่ยนซีนเปลี่ยนฉากนิดนึงอ่ะแต่บริบทมันคือเหมือนเดิมไง
จริง อืม ก็เลยความรสชาติก็เลยจืดลง เวลาเราดูอย่างนั้นซ้ำใช่ไหมเขาเขาก็เลยต้องหาไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่มาตัดต่อพันธุกรรม
ใช่ อืม อ่า
ให้มันแบบ
ใช่
ให้มันยากขึ้น
ใช่
โอเค ภาคนี้ก็มีเหมือนกัน ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่ตัดต่อพันธุกรรมเหมือนกัน แน่นอนมาก
อ่ะฮะไปดูกันเองนะฮะว่าเป็นพันธุ์อะไรตัดต่ออะไรอะไรอย่างนี้เออแต่เคยอ่านจากที่อ่านมานี่
อ่า อ่า ใช่ อ้าวอืม
ตั้งแต่ภาคก่อนๆจนภาคปัจจุบันอะแต่ละพันธุ์นี่แบบโอ้โหตัดต่อพันธุกรรมจำชื่อยากยาก
อืม มัน
ผสมผสานก็คือต้องเป็นแบบถ้าคุณเป็นแฟนไดโนเสาร์เราว่าอาจจะน่าจะอินนะ
มัน เรียก ไม่มัน
เอาอันนี้มาผสมกับอันนี้
นี่ก็เป็นแฟนไดโนเสาร์นะแต่มีความรู้สึกว่ามันเกินคือพอพอมันเป็นเรื่องแต่งอะถ้ามันเป็นพันธุกรรมแบบอ่ายังไงดีล่ะถ้ามันเป็นพันธุ์ไดโนเสาร์จริงๆอะเราอยากจำไง
อะไร อืม
พอมันเป็นเรื่องที่ make ขึ้นมาแล้วแต่งขึ้นอะเราก็ไม่อยากจำไงเพราะเดี๋ยวมันจะปนกับความจริงแล้วจะงงกันไปหมด
อืม แต่สำหรับตัวไดโนเสาร์เองเนี่ยก็เนาะใช้หนีไม่พ้น ซี จี ไอ ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็มีการใช้หุ่นกลไดโนเสาร์หรือเขาเรียกอ่า animatronics แล้วก็อาจจะเป็นการผสมผสานก็เป็นกึ่งไฮบริดอะไรเงี้ยถ่าย close up ก็ใช้ตัวอ่า
อืม
animatronic ก็คือสร้างหุ่นกลขึ้นมาแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีปัญหาละ
มัน
ในการ gen ภาพ
เออมันชินตาแล้วอะเราไปเจอแบบโอ้โห
อืม อืม
อวตารอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบเป็น
ใช่แต่ว่าบางทีแบบหลายๆภาคไงผู้กำกับเขาแบบเหมือนเห็นเป็นแบบขึ้นหิ้งอ่ะที่เขาชื่นชอบเขาก็แบบผมขอใช้หุ่นกลไดโนเสาร์ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ซี จี อืม อ๋อคือแบบ tribute ให้กับ
เออใช
อ๋ออ๋อมิน่าล่ะเขาเลยต้องใช้ฟิล์มสามห้า
่ อ่า
อ่านี่ก็ได้เคสเดียวกันเพราะว่าใช้ฟิล์มถ่ายจะได้
เออ
ดู feel เหมือนแบบสมัย Jurassic Park ภาคแรกอะไรอย่างนี้
เออ อ่ามีข้อดีข้อเสียข้อข้อข้อเสียอาจจะแพงมากอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้
อ๋อ
process เก่าๆแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เป็นอเมริกาเขาก็ยังมี lab มีอะไรแบบหมายถึงเวลาแบบทำปริ้น
อืม
ฟิล์มปริ้นอะไรพวกเนี้ยยังหาได้อยู่แต่ปัจจุบันเราว่าแบบยากเราก็บางทีเราก็แอบคิดนะว่าแบบทำ cost ให้เปลืองโดยใช่เหตุหรือเปล่ากับความ
เอาก็ไม่แน่ อืม
ความแบบผมต้องการ feel แบบนี้ครับอะไรเงี้ยก็พูดยากอะไรเงี้ยอ่าถ้าคนชอบก็ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน ได้นะ อืม
ในยุคที่เปลี่ยนผ่านของเราอะฟิล์มกับดิจิตอลอย่างเงี้ยมันมีการถกเถียงกันเยอะอยู่นะว่าแบบภาพคมจังเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ชอบเลยเออปัจจุบันก็ไม่เห็นค่อยมีใครมาแบบภาพคมจังเลย <laughs> เราเราเราไม่ค่อยเห็นแล้วไง
อืม
เออ
แต่บางทีมันก็รู้สึกให้ความรู้สึกได้เหมือนกันนะ
อืม
อ่ามีอย่างหนึ่งก็คือว่าหนังเรื่องเนี้ย ถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วย รู้ไหม ตอนดูตัวอย่างหนังอะไม่รู้เลยนะว่านี่คือประเทศไทย
เออเหมือนได้ยินคร่าวๆว่า
อ่า
เขามาถ่ายทำที่ไทยอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ ก็
ก็ไม่ได้ตามหรือว่าสนใจอะไรเท่าไหร่แต่เราว่ามันก็มันก็เข้าอ่ะที่พังงาหรืออะไรเงี้ยเออ feel จะถ้าเคยไปอะไรเงี้ย
ที่ถ่าย อืมใช่ ที่ที่ใช้อะคือมีพังงา มีเกาะกระดาน
อืม
จังหวัดตรังเนาะ แล้วก็มีเกาะเขาพนมเบญจาอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจากระบี่
ครับ อืม อืม อืมจะช่วยเรื่องท่องเที่ยวไหมให้คนอยากไปขึ้น
<chuckles> อยากหาไดโนเสาร์
ตอนคือตอนนี้คือแม่งเงียบมาก
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างงี้อืม
อาจจะช่วย อาจจะมีช่วยในไทยนะ
ช่วยปลุกปลุกกระแสอะไรอย่างงี้
ช่วย ช่วยปลุกกระแสในไทยว่า เฮ้ย อยากไปดู
อ่าหรือว่าถ้าเป็นแฟน
แต่
Jurassic World จริงๆ เขาก็ต้องค้นแหละว่า
อืม
location อยู่ที่ไหนครับอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าถ้าใครจะตามรอย location หนังก็
อันนี้
ต้องมาที่ไทย
นี่คิดว่าน่าจะมี ซี จี มีซี
อืม
จี ปนปนอยู่อาจจะ
อ๋อปนอยู่แล้วแหละไม่มันเป็นปกติละฮะดูภาพหนึ่งกับภาพจริงกับภาพเทียมมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
อืม
ทิ้งไว้ให้อีกนิดนึงสำหรับใครที่ชื่นชอบ Jurassic Park หรือ Jurassic World คุณมีสอง option นะฮะ option แรกอยู่กับที่บ้านโหลดเกม
อะไรครับเนี่ย โหลดเกม
<laughs> อ่าถ้าถ้าอยากได้ feel ไงมันจะมีเกม Jurassic Park แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ theme park อะที่เราแบบเป็นคนสร้างสวนสนุกอะ
Jurassic Park เลยเนี่ยนะ
เออ
สวนไดโนเสาร์เนี่ยเหรอ
จำจำชื่อเกมไม่ได้เออแต่มันสร้างสวนสนุกไดโนเสาร์เนี่ยแหละมันอิงมาจาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
Jurassic Park เลย
อ่าฮะ
ก็แบบที่ที่ว่าเลยเกาะก็ชื่อเดียวกันเป๊ะๆอย่างนี้เออเราก็เหมือนสร้างแล้วเราก็เหมือน
อืม
The Sims แหละสร้างสวนสนุกอะแต่เปลี่ยนเป็นธีมไดโนเสาร์แล้วก็เหมือนคล้ายๆที่คือต้องเหมือนแบบจ้างนักวิทยาศาสตร์ขุดขุดไปขุดเอาอำพันไปขุดเอา ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์แล้วก็มาเพาะแล้วก็มาผสมทำ
อืม อืม
genetic ได้อย่างเงี้ยอยากจะให้มันแข็งแกร่งยังไงหรือว่าไงอยู่รอดได้มันมีอันนี้ด้วยนะแล้วมันผสมออกมาแล้วก็ออกมาเป็นตัวแล้วเราก็สร้างอะไรเงี้ยให้คนมาเที่ยวแล้วในเกมอ่ะมันก็มี feel feel เหมือนในหนังก็คือไดโนเสาร์หลุดเว้ยพอทิ้งถ้าเราไม่ซ่อมกรงอ่ะมันก็จะพังกรงออกมาหรือกรงพังมันก็จะหลุดออกมา
อืม ก็วิ่งหนีกัน
แล้วก็วิ่งออกมาไล่คนแล้วแล้วมันก็จะมี
อ๋อ
shelter อ่ามันจะมี shelter คนที่ไปเที่ยวสวนสนุกก็จะวิ่งเข้า
อ่า
shelter แล้วไดโนเสาร์ก็จะอาละวาดเราก็ต้องมีทีมแบบทีมรถ
มีทหาร
กับ อ่าทีมรถแบบ security ที่อยู่ในนั้นอะไปยิงไปยิงไปไปเก็บไดโนเสาร์แล้วก็มีขับฮอแล้วก็จับไดโนเสาร์กลับไปให้อยู่ในกรงอะไรเงี้ยเออก็สนุกดีถ้าใครเป็นทีมคนชอบสร้างเมืองหรือทำสวนสนุกก็ลองไปเล่นกันได้หรือว่าถ้าในประสบการณ์จริงมันก็ยังมีอย่าง
อ่าฮะ
Universal Studio ใช่ไหมมันก็จะมีสวนสนุกที่เป็น Jurassic
อ๋อ อ่าใช่ใช่
Park อยู่อะไรเงี้ยเออไปล่องแก่งไปอะไรเงี้ย
ใช่
feel ก็ได้อยู่นะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้ Universal เนี่ยเขาทำ Jurassic Park ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
อืม
ยังอยู่ถึงทุกวันนี้
ก็อย่าง Universal Studio Japan อ่ะก็มีทั้งจอมีทั้ง Jurassic Park ก็ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม อืม อืม
แต่ว่าเหมือนสำหรับจอด้วยความมันเก่ามากหรือว่าไง
อืม
เหมือนหลายๆ Universal เนี่ยเขาถอนไปหมดแล้ว
อ่า
อ่ะก็ต้องดูว่าเรื่องใหม่จะเป็นอะไรยังไงสำหรับใครที่ ชื่นชอบหรือว่าก็ลองไปดูได้นะครับสำหรับ Jurassic World
ส
Rebirth แล้วก็ มาพูดคุยกันได้ว่าคอมเมนต์ว่าแบบเออไปดูแล้วชอบไม่ชอบยังไง
Scarlett
แล้วก็หรือว่าถ้าใครรู้เกร็ดอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็ลองมาพิมพ์คุยแนะนำกันดูก็ได้ฮะ
อ่า ได้ครับ ครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ Scarlett Johansson ครับ สวัสดีครับ